ปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะเข้าสู่ สองพันยี่สิบหก แล้วนะ นะครับ มีใครยังใช้อยู่ไหมนะฮะในการถ่ายวิดีโอ vlog นะครับผมเราได้ slow motion สี่ เค แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับถามว่าชินไหมก็รู้สึกว่าเริ่มชินแล้วล่ะมันเคยเป็นเรือธงมาก่อน
หากาแฟกินกันหน่อยละกันนะครับผมตอนนี้เดินมานั่ง กับ
เพราะฉะนั้นฟังก์ชันทุกอย่างมันอยู่ขั้นสูงหมดเลย สวัสดีครับ อยู่ที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะพาคนดูมาอัปเดตบรรยากาศนะครับผมความสวยงามที่ภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์กันเนาะนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเป็นทางการแล้วก็ว่าได้มั้งนะครับผมแล้วก็วันนี้ภาพทั้งหมดที่ผมจะถ่ายนะครับ ก็จะได้มาจากกล้อง Sony Xperia ไฟว์ Mark ทู เครื่องเดียวนะครับ ใช้คู่กับไมโครโฟน Rode Video Micro แล้วก็สายแปลงไมค์นะครับผม Boya บี วาย เค สี่ นั่นเองนะครับผม Xperia ไฟว์ Mark ทู ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่ สองพันยี่สิบหก ยังจะสามารถใช้ทำวิดีโอ vlog ได้อยู่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันวันนี้นะครับ ได้เวลาอัปเดตบรรยากาศเขากระโดงต้นฤดูหนาวด้วย Xperia ไฟว์ Mark ทู กันแล้ว มาดูกันว่ารอดหรือไม่รอดจริงๆแล้วตอนนี้เขาเหมือนจะเปิดให้ขึ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเขามีการติดไฟนะครับผม อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่มาออกกำลังกายนะครับผมสามารถขึ้นเขาไปชมความสวยงาม แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระได้ตลอดเลยนะครับผม จุดแรกที่เราจะเดินกันวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นบันไดพญานาคตรงนี้นะครับผม ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นนะฮะใครที่มีแรงนะครับผมหรือว่าพอมีกำลังก็สามารถจอดรถนะครับผมที่ลานจอดรถด้านล่างตรงนี้นะครับนะหรือว่าใครที่ไม่มีเรี่ยวแรงนะครับผมเดินไม่ไหวก็ขึ้นไปเส้นทางนี้นะครับผมขับรถขึ้นไปมีลานจอดรถด้านบนนะครับหรือว่ามากับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆที่ขึ้นเขาไม่ไหวนะครับผมทีนี้ถ้าพร้อมกันแล้วเราเดินขึ้นบันไดไปพร้อมกันเลยนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆชิวๆถ้าไม่ไหวก็หยุดพักแป๊บหนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนนี้น่าจะลำบากหน่อยเนาะ นะครับการเดินขึ้นเขามันก็จะรู้สึกเหนื่อยๆหายใจขัดๆนิดนึงนะคนดูนะ แต่ใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม เก่งจังเลย <laughs> วิดีโอที่ผมถ่ายวันนี้ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น กล้องหลักนะครับผม เลนส์ยี่สิบสี่มิลลิเมตร นะครับผมเป็นเป็นหลักเลย โดยที่จะใช้โปรแกรม Videography Pro นะครับ เป็นหลัก นะเพราะผมคิดว่าถ้าใช้ Vlog เนี่ย โปรแกรมนี้ดีที่สุดละ นะครับมันใกล้เคียงกับกล้องใหญ่ นะแล้วภาพที่ออกมาผมว่ามัน มีความใกล้เคียงกับการใช้กล้องใหญ่ นะครับ โปรแกรม Cinema Pro เนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> โปรแกรม ผมคิดว่าโปรแกรม Cinema Pro อ่ะ มันเหมาะกับการตั้งกล้องนิ่งๆถ่ายเหมือน อ่าภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Videography Pro มันสามารถถ่ายแบบเดินเดินร็อกได้เพราะว่า กันสั่นมันนิ่งกว่า นะฮะ แต่ตอนนี้แม่งโคตรเหนื่อย <laughs> แต่เดินเดินขึ้นมาเกินครึ่งทางแล้วล่ะครับ เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง ตอนนี้เขาสร้างทางเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สามารถเดินชมวิวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ล่าสุดตอนนี้ด้านบนจะ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้เดินขึ้นมาถึงบนยอด ด้านบนภูเขาแล้วนะทุกคน จุดแรกเลยที่เราจะ มาเจอนะครับก็จะมาเจอกับ ตรงนี้นะครับผมเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พระพุทธบาทจำลองนะครับ ก็คือเป็นรอยเท้าพระพุทธเจ้าจำลองนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีศาลนะครับผม ตรงนี้นะครับสามารถไหว้ขอพรได้นะครับ จุดนี้นะครับผมเดินเข้ามาก็จะเป็น จุดที่เป็น พระพุทธบาทจำลองนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง อยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนด้านหน้าเขาก็จะมีเป็น เส้นทางเดินชมธรรมชาตินะครับรอบๆแบบนี้นะ เอาละครับ จากจุดนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระสุภัทรบพิตรกันครับ พระสุภัทรบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก่ออิฐถือปูน เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของชาวบุรีรัมย์ครับ โดยประดิษฐานอยู่บนยอดเขากระโดง วนอุทยานภูเขาไฟกระโดง บ้านน้ำซับตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ โดยมีขนาดหน้าตัก สิบสอง เมตรครับ ผมกว้าง สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีความสูงถึงยอดเศียร ยี่สิบสี่ เมตรบนความสูง สองร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ หันพระพักตร์ไปทางด้านทิศเหนือครับผมอันเป็นที่ตั้งของเมืองบุรีรัมย์หรือเมืองแปะซึ่งได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง นั่นเองครับ เดินลงมาทางฝั่งนี้ นะครับ ด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ เดินลงมาด้านข้าง ก็จะมองมาเห็นห้องน้ำนะครับ สามารถ มาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เนาะแต่ห้องน้ำมันก็จะ แอบหลอนๆนิดนึงนะ ตรงนี้ผมเคยมาตอนกลางตอนเย็นเนาะ ตายนะครับ ห้องน้ำตรงนี้รู้สึกหลอนๆอยู่นิดนึง นะครับ แต่ว่าก็เข้าได้แหละนะฮะ พาไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าปวดฉี่นะ เนี่ยฮะบรรยากาศ ห้องน้ำที่นี่ ความที่มันเก่าทรุดโทรมอะเนาะ เสร็จภารกิจแล้วนะ ก็ไปเดินกันต่อนะครับผม จุดนี้นะครับผมเส้นทางนี้ก็อาจจะเป็นทางลง ตอนนี้เขาเป็น ตอนนี้เขาเปิดทางสวนขึ้นลงได้แล้วนะครับผม ใครที่ขับรถนะครับ ก็ระวังหน่อยเนาะ เพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างแคบนะครับ คนดูนะครับ เส้นทางที่วิ่งออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางใช้สำหรับขึ้นลงสำหรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะพาเดินไปหากาแฟกินกันหน่อยละกันนะครับผมตอนนี้เดินมาด้านหลังองค์พระสุภัทรบพิตรนะครับผมเขาก็จะมีเป็น พระสังกัจจายนะครับ ตรงนี้ก็ไหว้ขอพรได้เหมือนกันนะ คือที่เขากระโดงเนี้ยจะเรียกว่าเป็น แลนด์มาร์คของบุรีรัมย์ก็ว่าได้เนาะ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีกาแฟแบบไหนให้เรากินบ้างนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่ก็ได้ครับ เอสเปรสโซ่หวานน้อยนะครับ ครับ
ครับ เก็บได้ไหมเก็บหรอ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ได้แล้วนะครับ กาแฟลาวา กาแฟรสชาติใช้ได้เลยนะทุกคน ตรงนี้เขาจะมีเป็นร้านกาแฟเหมือนร้านค้าสวัสดิการนะครับ แก้วละ สี่สิบห้า บาท แล้วก็มีที่นั่งนะครับสำหรับนั่งดื่มกาแฟแล้วก็นั่งดื่มเครื่องดื่มนะครับ หรือว่านั่งพักเหนื่อยกันก่อนก็ได้นะครับ เป็น จำหน่ายเครื่องสักการะบูชาพวกดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องด้วยนะทุกคน ก็จะมีบริการถ่ายรูปด้วยนะฮะ ภาพละหนึ่งร้อยบาท ถ่ายเป็นที่ระลึก ทีนี้ผมจะพาเดินลงไปอัปเดตบรรยากาศด้านล่างนะครับผม ตามบันได เดินลงไปด้านนี้จะเป็น ทางลงไปปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ไปดูกันว่า ด้านล่าง อัปเดตแล้วจะสวยงาม ขนาดไหนนะครับผมหลังจากที่มีการก่อสร้าง ทางเดินชม ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้มองเห็นจะเป็นสไลเดอร์นะครับ เขาเรียกว่า จะไหลเดอร์วะสัน <laughs> นะครับ เด็กๆชอบมากเลยครับจุดนี้ พอเดินลงมาตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเส้นทางนะครับผมที่ ใช้เป็นเส้นทาง ขึ้นลงแบบนี้อีกเช่นกันนะครับ เขามี เส้นทางชมธรรมชาติแบบนี้นะฮะทุกคนสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้คือสร้างเสร็จหมดแล้ว แล้วก็สามารถเดินได้แบบรอบๆเลยนะครับ เนี่ยผมมองเห็น มี พระพุทธรูปแล้วก็มี ทางขึ้นเล็กๆ ผมอยากขึ้นไปดูว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ทางขึ้นเล็กๆ จะมีอะไรนะครับ ข้ามถนนก็ระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นทางหินนะครับ ปูหินอย่างดีนะครับ แล้วก็มี องค์พระพุทธรูป นะครับ แบบนี้ นะครับ นั่งไหว้หันพระพักตร์ขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านบนจะมีอะไรนะครับ อุ้ยแต่ว่าทางมันรกเหมือนกันนะ อ๋อ มีพระพุทธรูปอยู่ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ผมจะพาเดินลัดเลาะขึ้นไป นะครับ โอ้ยจะบุกขึ้นมาทำไมเนี่ย นะครับ มันเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทะลุขึ้นไปนะครับ จุดตรงนี้นะครับจะมีเหมือนเป็นองค์ปู่ฤาษีนะครับ ตั้งอยู่ด้านนี้นะครับ องค์ปู่ฤาษี ตรงนี้เป็นทางเล็กๆที่สามารถเดินทะลุขึ้นไปถนนเส้นทางด้านบนได้นะฮะ ที่จะขึ้นไปหา หลวงพ่อสุภัทรบพิตรนั่นเองนะ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะมีองค์พระพุทธไสยญาตินะครับ เป็นพระนอนนะครับ ประจำวันอังคาร ซึ่ง ผมไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มีแต่ว่ามองขึ้นมาหลายครั้งแล้วตอนที่มาออกกำลังกาย นะ มีพระพุทธไสยญาตินะครับ เป็นพระปางประจำวันอังคารนะครับ ซึ่ง พี่พุจีบเกิดวันอังคารด้วยนะฮะ ก็เลย อู้บังเอิญดีจัง ได้ขึ้นมาเจอนะครับ ได้มาไหว้สวยนะครับ แต่ว่าก็มีการปรักหักพังไปตามกาลเวลาเนาะ นะครับ เนื่องจาก มีความทรุดโทรมนะครับของ สิ่งปลูกสร้างนะครับผม องค์พระก็มีการแตก ไปตามกาลเวลาแล้วก็ ศาลานะฮะ ก็มีการพังลงมานะครับ ผุพังลงมาแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่ากิ่งไม้หรือว่าอะไรพวกนี้มันหล่นลงมาทับ ก็เลยทำให้พังเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีการซ่อมแซมนะฮะ ผมจะบอกว่านะฮะ แล้วก็คือหน้าองค์ปู่นี่คือเข้มขลังมากเลยนะครับทุกคน หน้าแบบ คือ มองแล้วเรารู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยากให้ทุกคนได้เดินเข้ามาไหว้ขอพรตรงนี้กันนะ ผมว่าน่าจะไม่มีใครเข้ามา ค่อนข้างนานแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้มันมันรกมากเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ได้มีการ แบบว่า ซ่อมแซมแล้วก็บำรุงให้มันดูสวยงามอยู่ตลอดเวลาครับผม มันคือมันรกมากจริงๆนะครับ แล้วก็จุดนี้เองนะฮะ ก็สามารถมองเห็นยอดองค์พระสุภัทรบพิตรได้เนาะ แต่ว่าจะเป็น ยอด อ่า เขาเรียกยอดอะไรอะ ยอดที่อยู่บนเศียรของท่านอีกทีหนึ่งอะนะครับผม มุมนี้ก็สวยดีครับ เอาละ เดินลงมานะครับ มา ดูกันต่อนะครับ ว่าด้านล่าง จะมีอะไรต่อไปนะครับผม ก็ สวยๆเนาะ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน ความเป็นป่าแบบว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลย <laughs> นะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบเยอะครับ มาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ไม่ขาดสายเลยด้วยนะฮะ เออ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือฟังก์ชัน slow motion นะครับผม ที่ เมื่อเรากด slow motion นะครับ ปรับความละเอียดไว้ที่ โฟร์ เค นะครับผม คุณก็จะได้ความละเอียด โฟร์ เค เลย มันจะไม่ถูกปรับความละเอียดลงเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ บางแบรนด์ก็ปรับลงไปเป็นที่ สอง เค หรือว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ก็มีเนาะนะครับ แล้วก็ภาพออกมาสวยมาก ละมุนมากครับ เนียนมากด้วย พอเราเดินมาถึงตรงนี้นะ ก็จะมีองค์พระนาคปรกอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมขึ้นไปดูกันหน่อยดีกว่าเนาะ ไปเก็บภาพสวยๆนะครับ จาก Xperia ไฟว์ Mark ทู กันครับ ผมปางนาคปรกเป็นพระประจำวันเสาร์นะครับ ใครที่เกิดวันเสาร์ขึ้นมาขอพร พระ ที่นี่ได้นะครับผม ที่นี่เขามีพระพุทธรูปประจำวันเกิดให้นะครับ ทุกคนที่มาเนี่ยได้ไหว้กันนะครับ แต่ว่าอาจจะอยู่กระจายกระจาย ทั่วภูเขาเลยนะครับผมสะดวกจุดไหนไปจุดนั้นได้เลยนะครับ เดินตรงมานะครับ ก่อนที่จะไปสะพานแขวนเนาะจุดนี้จะเป็นจุด เดินสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนแล้วก็ชมวิวด้วยนะทุกคนตรงนี้นะครับสวยงามนะครับลงไป มี หลายจุดเลยนะครับสำหรับให้คุณได้นั่งพักผ่อนกัน นะครับ หลายคนก็มาปิกนิกนะครับผม มีอาหารมานั่งกินกันที่นี่นะครับ บรรยากาศน่ารักน่ารักครอบครัวนะครับผมหรือว่าคู่รักนะครับหรือว่า ลูกๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมมา สวยมากครับบรรยากาศดีทีเดียวเลยแหละเดินลงมาจุดนี้คุณก็จะสามารถมองเห็น ปากปล่องภูเขาไฟได้เลยนะครับทุกคน ระวังลื่นนะครับ เอาละครับทีนี้เราเดินมาถึงตรงสุดสะพานด้านฝั่งนี้นะครับก็ สามารถเดินลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดินลงไปนะครับแล้วก็สามารถเดินวนขึ้นไปทางด้านฝั่งนู้นนะครับผมหรือว่าจะเดินอ้อมนะครับผมไปทางฝั่งนี้เพื่อไปขึ้นฝั่งนู้นคุณมองไปไกลๆนู้นก็จะเห็นสะพานแขวนนะครับที่เดี๋ยวพี่ผู้จิตจะพา ไปชมด้วยนะครับความสวยงามของสะพานแขวน ภูเขาไฟกระโดงกันนะครับผมด้านล่างใต้สะพานนะครับผมจะค่อนข้างรกหน่อยนะใครเดินลงมานะครับก็ ระวังกันหน่อยก็ดีนะครับผม เดินด้วยความระมัดระวังนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของคุณเองนั่นแหละ เขาบอกว่า ห้ามสไลด์โชว์แล้วก็ห้ามลื่นด้วยนะฮะ เรา ได้เวลาข้ามสะพานแขวนกันแล้วครับช่วงเวลานี้คือคนขึ้นสะพานกันเยอะมากเลยครับทุกคน นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะครับช่วงนี้เวลาบ่ายโมงพอดีเลยนะครับ เดินขึ้นมาจุดนี้นะครับ ก็จะสามารถมองเห็น ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ สวยมากทุกคน ตอนนี้เราเดินมาจะถึงปลายสะพานแล้วนะครับ ผมฝั่งนี้คนจะเยอะหน่อยเพราะว่ามันมี ลานจอดรถนะครับ เด็กๆเต็มเลยครับทุกคน
หนูกลัว ไม่กลัวค่ะ
เด็กๆกลัวนะครับ เด็กๆกลัว นะครับ ในส่วนของใต้สะพานฝั่งนี้ก็ลงไปเดินได้เหมือนกันนะครับ มีความร่มรื่นดีเหมือนกันนะฮะมีจุดนี้นะครับที่เขา
ก็จะ
มาคล้องกุญแจกันนะครับผมความเชื่อก็คือคุณเอากุญแจมาคล้องนะครับ คุณก็จะพบความรักที่สมบูรณ์แบบนะครับ ผมจะไม่พรากจากกันไปไหนด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีจุดบริการห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับผม มี จุดบริการห้องน้ำมีทั่วๆเลยนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับ ในส่วนของฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นทางขึ้นไป จุดแรกที่เราขึ้นมาเมื่อเช้านี้นะครับ ก็คือด้านองค์พระสุภัทรบพิตรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้ พี่พุจิไม่พาขึ้นนะ เพราะว่าเคยพาขึ้นไปแล้วนะครับในรอบก่อนนะครับวันนี้จะพาเดินลงฝั่งนี้นะครับ
มานะ วันนี้ผม
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เราลงมาเมื่อกี้ฝั่งนู้นนะครับ ไปกันครับ
ปีใบซ้ำให้ดิ คุยก็คุยเลยให้
นะครับ เดินถ่ายไปเรื่อยๆจนรอบเขานะครับผมแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงตรงที่ ปากปล่องภูเขาไฟกระโดงนั่นเองนะ จากการใช้งาน Sony Xperia ไฟว์ Mark ทู นะครับผม ตอนนี้ก็ปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะเข้าสู่ สองพันยี่สิบหก แล้วนะ ใครยังใช้อยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาเล่าประสบการณ์ของคุณให้ผมฟังหน่อยว่า ตอนนี้คุณใช้เป็นยังไงบ้าง เจอปัญหาอะไรกันบ้างนะครับผม หรือว่าชอบหรือไม่ชอบส่วนไหนบ้างก็แล้วกันนะครับผม ในส่วนของพี่พุจิเองอะนะครับผม จากที่เครื่องมันเคยจอพังไปแล้วครั้งหนึ่งเหมือนที่บอกไปนะครับผม สุดท้ายก็เอามันกลับมานะครับผมตัดสินใจซ่อมนะครับ ถึงราคามันจะสูงไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ยอม ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะเอามันกลับคืนมานะครับ เพราะว่าคือผมชอบไฟล์ภาพของมันนะครับผมที่พอเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกับกล้องใหญ่ แล้วก็ วิธีการใช้งานของมันเนี่ยนะครับผมโดยเฉพาะฟังก์ชัน Videography Pro นะครับผม ผมชอบมากนะครับผมมันใกล้เคียงกับกล้องใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ คือที่ประทับใจสุดๆ ที่มันยังใช้ดีอยู่นะครับผมก็คือฟังก์ชัน Slow Motion ของมัน เราได้ Slow Motion สี่ เค แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมแล้วก็ภาพที่ออกมาเนียนละมุนนะครับผมไม่โดนตัดความละเอียดลง ซื้อถ่าย Slow Motion มาแล้วก็แคปไปเป็นภาพที่เอาไปแต่งทำหน้าปกอ่า YouTube หรือว่าหน้าปกหรือว่าทำเป็นภาพนิ่ง ก็ยังสวยเลยนะทุกคน จริงๆนะครับผมเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมถามว่าชินไหมก็รู้สึกว่าเริ่มชินแล้วล่ะ เพราะว่า วันนี้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ผมชาร์จแบตรอบหนึ่งตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาถ่ายต่ออีกรอบหนึ่งตอนนี้แบตเตอรี่ผมเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการเปิดโหมด เอ่อ Airplane นะครับ เปิดโหมด Airplane โหมดเครื่องบินนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ถอดเคสออกนะครับ มันก็เลยถ่ายงานได้ค่อนข้างยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับผม เนาะ ส่วนของภาพนิ่งนะครับผม ผมก็จะใช้เป็นโหมดของตัว Graphic Pro นะครับ ซึ่งภาพมันก็ออกมาค่อนข้างดีนะ เราสามารถถ่ายเป็น เอ่อเป็นไฟล์ RAW นะครับ บวก JPEG ก็ได้เพื่อที่จะเอาภาพไปแต่งต่อ ภาพออกมาค่อนข้างดีนะ นะครับ ใครอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องกล้องนะครับผม คุณก็สามารถซื้อมาใช้ได้ ซึ่งตอนนี้นะครับผม มันมีแต่มือสองและ ราคามือสองก็โคตรดีนะครับ ราคาไม่ถึง ห้าพัน ก็มี คำว่าอดีตเรือธงเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่ามันเคยเป็นเรือธงมาก่อน เพราะฉะนั้นฟังก์ชันทุกอย่างมันอยู่ขั้นสูงหมดเลยนะครับ แล้วคุณซื้อตอนนี้ได้ในราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทแม่งโคตรคุ้ม เพียงแค่ Android มันจะตันอยู่แค่เวอร์ชันสิบสอง แค่นั้นนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันส่วนใหญ่ก็ยังใช้งานได้นะครับ ที่พี่ผู้จีบใช้พวกฟังก์ชัน แอปธนาคารนะครับผม ฟังก์ชันรัฐบาลทั้งหลายก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผม เอาล่ะ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ